เต้ย เผยสาเหตุไม่เปิดตัวเจโต ปณิธิ เพราะหมอดูทัก ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเต้ย จรินทร์พร ถือว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนเลยจริงๆ และถ้าใครที่ได้ติดตามจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะมีแฟชั่นลุคปังๆ มาให้ได้ร้องว้าวกันตลอด ยิ่งช่วงที่ผ่านมามีการเสริมความเซ็กซี่เข้าไปด้วย แหวกตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย เว้าตรงนั้นโชว์แซ่บๆวับๆแวมๆให้พอใจเต้นตึกตัก ซึ่งตอนนี้ก็ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่อีกด้วย หัวใจสดใสเป็นสีชมพูสำหรับสาวเต้ย จากทริปเที่ยวต่างๆ และภาพสวยๆ จนหลายคนก็สงสัยว่าใครกันเอ่ยเป็นช่างภาพส่วนตัวให้กับเธอ ซึ่งสาวเต้ยจรินทร์พรก็ได้มาเปิดใจแบบเต็มๆแล้วถึงรักครั้งใหม่ โดยหนุ่มที่เข้ามาจับจองหัวใจของเธอทำให้หัวใจสดใสฟรุ้งฟริ้งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือหนุ่มเจโต ปณิธิ ผู้กำกับหนุ่มนั่นเอง ซึ่งล่าสุดก็ได้ออกงานแต่งตัวสวยโชว์หลังขาวๆ โดยคุณเต้ยก็บอกว่าแซบได้คนคุยอย่างหนุ่มเจโตเนี่ยไม่ว่า โดยคุณเต้ยก็เผยอีกว่า รักครั้งนี้ดูไม่หวือหวาอยากจะเงียบๆเอาไว้ก่อน เพราะหมอดูทักว่าไม่ให้เปิดตัว แต่ว่าดันโดนนักสืบโคนันในโซเชียลจับได้ซะก่อน ถึงอย่างนั้นสาวเต้ยก็ขอยังไม่โพสต์รูปคู่ดีกว่า อยากจะศึกษาดูใจกันไปก่อน อยากคุยกันไปสักสองปี แล้วก็ค่อยบอกด้วยซ้ำ แต่ไม่ทันโคนันซะแล้ว เชื่อหมอดูประมาณนึงเลย แล้วก็ดูตามความเหมาะสมเป็นไปได้ด้วย เราก็ต้องทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ ต้องใช้เวลา ยังไม่ได้พาไปเจอเพื่อนเลย ยังไม่กล้า แต่เดี๋ยวก็จะพาไปเจอนั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ